เมื่อวานนี้ มีภาพปรากฏว่า มีอีเด็กเวรคนหนึ่ง ขับรถไล่ขบวน โดยการบีบแตร เมื่อเจ้าหน้าที่พบเห็น ได้เรียกให้หยุด และด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอีเด็กเวรว่าการที่ผู้นำทุกประเทศเขามีกฎหมายกฎระเบียบในการดูแลบุคคลสำคัญนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะประเทศไทย ประมุขและรัชทายาทนั้น ถือว่าเป็นบุคคลที่เคารพศรัทธาของพี่น้องประชาชนในชาติ นั้นการถวายอารักขาและความปลอดภัยนั้นเป็นหน้าที่สำคัญของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมจะบอกเลยว่าการกระทำของคุณนั้น มีความผิดทางกฎหมาย และที่สำคัญที่สุด อีเด็กเวรคนนี้ มึงกระทำความผิดต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน มึงไม่มีคุณค่าอะไรเลย กับเจ้าหน้าที่ตำรวจมึงไม่มีคุณค่าอะไรเลยในฐานะ คนไทย กูอยากจะบอกให้มึงซะด้วยว่าให้มึงจงสังวร และบอกพวกมึงไอ้คนที่สนับสนุนว่า จงสังวรเช่นเดียวกัน เลิกซะ ถ้าไม่เลิกมึงจะได้พบกับภัยพิบัติ สวัสดีครับ